วันนี้นะครับหมอจะมาพูดถึงสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะผมหลุดผมร่วงศีรษะล้านนะครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์สรทันนาควิไลนะครับหรือหมอเป้ครับแพทย์ประจำ Med Master Clinic ศูนย์ปลูกผมประจำภาคเหนือครับ และข้อที่2นะครับก็เกิดมาจากโรคภัยต่างๆของร่างกายนะครับรวมไปถึงภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดความสมดุลไปครับอย่างเช่นการขาดธาตุเหล็กนะครับการขาดวิตามินดีภาวะซีดนะครับหรือโรคที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยมีการทำงานผิดปกติไปครับอาจจะทั้งทำงานมากกว่าปกติหรือว่าทำงานน้อยกว่าปกติก็ส่งผลให้เกิดภาวะศีรษะล้านได้เช่นเดียวกันครับซึ่งปัจจัยข้อนี้นะครับก็จะตรวจเจอได้จากการที่คนไข้เนี่ยมาปรึกษากับหมอทำการซักประวัติตรวจร่างกายและเจาะเลือดครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเส้นผมของตัวเองไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอายุมากอายุน้อยและต้องการหาทางแก้ไขรักษานะครับไม่ต้องห่วงครับเราสามารถทำการแก้ไขได้ครับโดยทำการติดต่อเข้ามาที่ Med Master Clinic เชียงใหม่นะครับเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่พร้อมในการรักษาให้คนไข้เนี่ยกลับมามีความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งครับ